မႂ်ႇသုင်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈယၢမ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ สิบแปด လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ สองพันยี่สิบสี่ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇလွင်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းဝ U W S A ปืนเผา เตเข้าตึกเงางุนตับตึงดิลิการเก้งตุงนั่นอำมันแม่นในค่ะออ เกี่ยวกับในเสียเมื่อในวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นั่นนะคะอยู่ที่ตั้งผายตับซึกว่า U W S A ปืนเผาว่าเตอ่ำเข้าตึกเงางุนตับตึงติลิการเก้งตุงที่ในเมืองใต้ปัดออกนั่นว่าไหน ย้อนปัวมีข่าวออกมาว่าไหว้เสว่าในค่ะเนาะไลนาตีอุปเปิงหังขอดีโฮปังและปางลงนั้นเย้าในค่ะตั้งผายตับซึกว่า U W S A เตเข้าตึกเว้งเก้งตุงในแลตั้งผายตับซึกว่า U W S A จังออกมาแก่ข่าวว่าอำมันแม่นในค่ะเนาะ ตีในคอปืนเผานั่นลาดว่ายีดับซึกว่า U W S A เสเตทิ้งซิมกว่าลองไหลลงลายมือกึดตึกกันตั้งซึกมันในยาวเย้าก็เตอ่ำเกี่ยวของซ้อมเงาลายการซึกอันเป็นอยู่ย่ำเหลียวเตอ่ำเข้าห่มภายเลยวันไหน เลือเสนั่นในค่ะเนาะมุงมองว่าจุ่มยิบกองกลางกูจุ่มจุ่มเตเฮ็ดซ้อมคอตกลงไหลเจอกันอันนั้นซึกมันและจุ่มไม่หลีปอดห้องอุบกันตีกูมินเมื่อในวันที่สิบและในวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ปนมานั่นในยาว อยู่ที่ด้านผายตับซึกว่า U W S A เสโหมลมปันก้นเมืองเจือนปลายเพปางตึกหนึ่งศูนย์สองเจ็ดในเมืองใต้ปอดห้องอันจุ้มไม่หลีเขาเปิดนาซึกนั้นเสียมกะ ก้นซึ่งมันเจือนวางกองและก้นเมืองเจือนไข่ปอเคินเจือนนั่นก็เอาปุนพรต่อส่งปันเขาอยู่ในค่ะออ ดีตับเตอร์ซึกตะลิการเก้งตุงนั่นอูเต้งจิงลงปองจึงก็เก่านั่นก็ยามเอาบุญพรเปลี่ยนผู้ก้อนตับเติงมาอยู่มินออนไลน์โหนาซึกมานต่อเดียวก็ยามเปลี่ยนผู้ก้อนตับเติงตีในมาเหมือนกันในค่ะเนาะ อันเปลี่ยนไว้เมื่อเหลียวซ้ำเปลี่ยนจอมหันอ่องขายวินเอาปุนพรไว้ในค่ะ เมื่อเหลียวได้ตั้งผายตับซึกว่า U W S A เขาก็เข้าโฮมเนื้อปางอุบโอลองงามเย็นอันซึ่งมันผิดหมอกนั่นเสตุกย้อนว่าเฮามักมันปันในพื้นที่อุปเปิงหังขอว่าปอดห้องและปอดจ้านั่นเปลี่ยนมาเมืองว่าอยู่ยาวลองได้อยู่ที่ซึ่งมันก็ตกลงไหลใจไว้ว่าไหน ตั้งผ่า U W S A ปืนผาว่าเตรียมเข้าโฮมปางตึกในเสตาในค่ะเนาะเมื่อในวันที่ห้าเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ปนมานั้นจุมลีเขาเข้าซิเวียงโหปางเสไล่เอาอาปันตับซึกว่า U W S A ก็หับขามไว้อยู่ในค่ะ ตับซึกว่า U W S A ในเป็นจุ่มยิบกองกลางเศร้าคืออันแก่นแข็งที่สุดที่ในเมืองโฮมตุ้มก็ว่าเลยเย้าเย้าก็เปลี่ยนจุ้มไม่ดีกันตั้งจุ้มไม่ดีปัดห้องอันปิดบางตึกอยู่ยามต่อเลี้ยวในค่ะอ๋อออค่ะในก็เปลี่ยนตั้งผายตับซึกว่าออกมาแก่ข่าวในค่ะเนาะย้อนเปือว่ามีก้นออกมาปล่อยข่าวหรือว่าตั้งผายตับซึกว่า U W S A เขาในเตเข้าตึกตับเติงของสีซึกมันตีเก้งตุ้งในค่ะเนาะตั้งผายตับซึกว่าก็ออกมาเกข่าวว่าอำมันแม่นในค่ะอ๋อ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇလွင်ႈ တပ်ႉမၢၼ်ႈတီႈထီးၸွႆးလႄႈ တပ်ႉသွင်ၶတ်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယႃႈတိတွင်ႇ မိူင်းရၶႅင်ႇၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းထွႆတပ်ႉၶဝ်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ သိပ်းႁူၵ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈၼိုင်ႈ သွင်ႁဵင်သၢဝ်းသီႇ ၼႆၶႃႈ တၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်လူင်းဝႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ သိပ်းႁႃႈ ယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ သၢမ်မူင်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ပၵ်းတပ်ႉဝႆႉတီႈထီးၸွႆးလႄႈ တပ်ႉသွင်ၶတ်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယႃႈတိတွင်ႇ မိူင်းရၶႅင်ႇၼၼ်ႉ လႆႈထွႆတပ်ႉၶဝ်ဢွၵ်ႇၶိုၼ်းမူတ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၶဝ်တေထွႆတပ်ႉၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးႁိူဝ်းမိၼ်ၼေႇပီႇတႃႇသီႇလမ်း မႃးႁွင်ႉဢဝ်ၵူၼ်းၶဝ်တီႈတပ်ႉလွႆမၢၵ်ႇငိၼ်း တပ်ႉပျူႇႁႃႇ ယေးၸူဝ်းၶျွင်းလႄႈ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇမႃးႁွင်ႉဢဝ်ပႃးတီႈတပ်ႉပျူႇႁႃႇထီးၸွႆးလႄႈ တပ်ႉသွင်ၶတ်းဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်မႃးႁွင်ႉၵူၼ်းၶဝ်ၸွမ်းတပ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵႂႃႇသေ သမ်ႉပဵၼ်တပ်ႉၵွင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶႄႉလႅင်းဝႆႉတီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယႃႈတိတွင်ႇ ဢဵၼ်ႁႅင်းၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ တေမီးယူႇမွၵ်ႈ ၼိုင်ႈပၢၵ်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၵိုတ်းလိူဝ်ၼၼ်ႉသမ်ႉ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇႁွင်ႉၵႂႃႇတၢင်းပွၵ်ႉတေႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸိတ်ႉတူၺ်ႇ သူၺ်ႇမိၼ်းၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႂ်းတပ်ႉယေႇၸူဝ်းၶျွင်းလႄႈ တပ်ႉဢမျၢတ်ႈတွင်ႇလႄႈ ဢိၵ်ႇပႃး လုၵ်ႈတပ်ႉပၢင်သဝ်းမၢၵ်ႇငိၼ်းတွင်ႇ ႁူမ်ႈၵၼ်ဢဵၼ်ႁႅင်းတေမီးယူႇမွၵ်ႈပၢၵ်ႇပၢႆ။ မိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ်ဝၼ်းထီႉ သိပ်းႁႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း သိပ်းမူင်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ လႆႈထွႆဢွၵ်ႇတပ်ႉပၢင်သဝ်းၶဝ်သေ မိူဝ်ႈၽွင်းထွႆဢွၵ်ႇပၢင်သဝ်းၼၼ်ႉ ပၢႆၶၢမ်ႇတင်းတပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ A ၶဝ်ပိုတ်းယိုဝ်းထႅင်ႈသေ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈမီးလွင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်းဢိတ်းဢွတ်း။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈပႃးၽူႈၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၼႂ်းတပ်ႉယေႇၸူဝ်းၶျွင်းလႄႈ လုၵ်ႈတပ်ႉၵမ်ႈၽွင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇၼပ်ႉပႃးတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈတီႈတပ်ႉဢိၼ်းတိင်ႇၼၼ်ႉၸိုင်ၼႆၶႃႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယႃႈတိတွင်ႇၼႆႉ ၵိုတ်းသၢမ်တပ်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ၵိုတ်းတပ်ႉ ၶမယ ႁႃႈသၢမ်ႁူၵ်း လႄႈ ႁႃႈသၢမ်ၸဵတ်း ႁႃႈသၢမ်ပႅတ်ႇ တပ်ႉၸေႇတီႇပိၼ်ႇၵေႃႈ ႁူမ်ႈၵၼ်တင်းတပ်ႉဢိၼ်းတိင်ႇသေ ပွတ်းတွၼ်ႈၸွမ်းၼႄဝဵင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵိုတ်းသေတပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇၵိုတ်းသေမူႇယဝ်ႉဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တပ်ႉပျူႇႁႃႇထီးၸွႆးလႄႈ တပ်ႉသွင်ၶတ်းၼႆႉၼႆၶႃႈ ပဵၼ်တပ်ႉဢၼ်မီးၽၢၵ်ႇၽင်ႇမႄႈၼမ်ႉၽၢႆႇၼိုင်ႈသေ တပ်ႉ ၶမယ ႁႃႈသၢမ်ႁူၵ်း လႄႈ ႁႃႈသၢမ်ၸဵတ်း ႁႃႈသၢမ်ပႅတ်ႇ ၸိူဝ်းသၢမ်တပ်ႉၼႆႉသမ်ႉ မီးဝႆႉၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ဝဵင်းယႃႈတိတွင်ႇလႄႈ ဝၢၼ်ႈငႃးတွၵ်ႉတူႇၶႄႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဵၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းမူတ်းတေမီးယူႇမွၵ်ႈသၢမ်ပၢၵ်ႇပၢႆ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉပႃးတင်းတပ်ႉၶိူင်ႈလူင်လႄႈ ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူဝ်းၽူႈမီးၸၼ်ႉယႂ်ႇၵမ်ႈၼမ်ဝႃႈၼႆ။ တပ်ႉဢိၼ်းတိင်ႇၼႆႉသမ်ႉ ပၵ်းသဝ်းဝႆႉတီႈၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ယႃႈတိတွင်ႇလႄႈ ဝဵင်းမွင်ႇတေႃး ႁိမ်းၵျွၵ်ႉပၼ်ႇတူႇ မၼ်းတိတ်းၸပ်းၵၼ်တင်းဝၢၼ်ႈရၶႅင်ႇ သမ်ႉပဵၼ်တပ်ႉဢၼ်မီးႁိမ်းပၢင်ႇလၢႆႇပဵင်းၵလႃးဢေႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈဝႃႈလႆႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တၢင်းၽၢႆႇၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈထွႆတပ်ႉဢွၵ်ႇမၢင်တီႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းရၶႅင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ယႂ်ႇၼမ်သေ ၶႃႈၸၢႆးၵေႃးလီးယႃး မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။